จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะเป็นการคำนวณโค้งสุดท้ายนะคะหลักสิบบนแนวทางในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศหกสามนะคะใกล้จะถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนโค้งสุดท้ายของเรานะคะขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะ เอาหลักหน่วยล่างนะคะบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สองบวกหลักสิบครั้งที่สองสองครั้งบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองนะคะทางเราจะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ สำหรับหลักสิบบนโค้งสุดท้ายของเราในวันนี้ขอเชิญท่านผู้ชมรับการคำนวณโดยกันนะคะว่าสูตรของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะ การคำนวณนะคะหลักหน่วยล่างเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกแปด สิบสาม สิบสามบวกแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่ง ยี่สิบหกบวกหนึ่งนะคะยี่สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด แปดบวกสองได้สิบได้เลขเด่นศูนย์สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ การคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเจ็ดเลขแปดและเลขศูนย์ผลออกสามตัวบนเจ็ดเจ็ดสี่เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกเจ็ดเจ็ดสี่ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยล่างนะคะเลขแปด แปดบวกสาม สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ สามครั้งก็สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดบวกเก้า ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่ สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสอง สอง เจ็ด สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขหนึ่งเลขสองและเลขสี่ผลออกสามตัวบนสอง สอง เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ เลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกสอง สอง เจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะหลักหน่วยล่างเลขหก หกบวกห้า สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้า สิบหก สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหนึ่ง ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกหนึ่งได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองนะคะได้สองสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม การคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเก้าเลขศูนย์และเลขสองผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักหน่วยล่างเลขสี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกห้า สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่ง สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่ง สิบหก สิบหกบวกสาม สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าสามแปด การคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขสามผลออกสามตัวบนเก้าสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหน่วยล่างเลขแปด แปดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสาม ยี่สิบ ยี่สิบบวกสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้า สามสิบสาม สามสิบสามบวกหนึ่งนะคะ สามสิบสี่ สามสิบสี่ได้เลขสี่นะคะสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ สี่ หก สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขห้าและเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนสี่ สี่ หกเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะเลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนออกสี่ สี่ หก สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยล่างเลขเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้า สิบหก สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งนะคะ ยี่สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์เก้าห้า การคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขแปดเลขเก้าและเลขหนึ่งผลออกสามตัวบนศูนย์เก้าห้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ เลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนออกศูนย์เก้าห้า สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหน่วยล่างเลขสอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสอง ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกแปด สิบห้า เจ็ดบวกแปด สิบห้า สิบห้าบวกแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้า สามสิบสอง สามสิบสองบวกหนึ่ง สามสิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกห้าหกเจ็ด การคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขสามเลขสี่และเลขหกผลออกสามตัวบนห้าหกเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะเลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดนะคะคืองวดวันที่ หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศหกสามนะคะ สูตรคำนวณนี้หลักสิบบนนะคะโค้งสุดท้ายทางเราขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหน่วยล่างนะคะเลขสี่ สี่บวกแปด สิบสอง สิบสองบวกสอง สิบสี่ สิบสี่บวกหก ยี่สิบ ยี่สิบบวกหก ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหก สามสิบสอง สามสิบสองบวกหนึ่ง สามสิบสี่ สามสิบสี่ได้เลขเด่นสี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด ขอบวกย้ำอีกครั้งนะคะ หลักหน่วยล่างเลขสี่ สี่บวกแปด สิบสอง สิบสองบวกสอง สิบสี่ สิบสี่บวกหก ยี่สิบ ยี่สิบบวกหก ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหก สามสิบสอง สามสิบสองบวกหนึ่ง สามสิบสาม ขอผิดผิดมั้งคะขอบวกอีกครั้งนะคะขอโทษนะคะ หลักหน่วยล่างเลขสี่ สี่บวกแปด สิบสองนะคะสิบสองบวกสอง สิบสี่ สิบสี่บวกหก สิบสี่บวกหก ยี่สิบ ยี่สิบบวกหก ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหก ยี่สิบหกบวกหก สามสิบสอง สามสิบสองบวกหนึ่ง สามสิบสาม สามสิบสามนะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่นสาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ สี่บวกสองนะคะได้หกนะคะตัวนี้ผิดนะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะ สำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ ตัวนี้บุกผิดนะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณหลักสิบบนของเรานะคะในวันนี้โค้งสุดท้ายนะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสามเลขสี่และเลขหกนะคะเลขสามเลขสี่และเลขหกนะคะสำหรับแนวทางหลักสิบบนโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ